โอเคครับ ก็ขอต้อนรับสู่ Counter Strike นะฮะ ในหมวดของ zombie นะฮะ ก็ภารกิจของเราก็คือวิ่งหนี zombie แค่นั้นเองครับ วันนี้เราอยู่ใน map ของเอ่อชื่อ map ว่า ใครอะไรอะไรอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
I'm stuck in the bed.
map thelordoftherings นะฮะ The Lord of the Ring The Return
Help me, help me, please.
นั่นแหละผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน โอเคฮะ ตอนนี้เราก็วิ่งตามเพื่อนกันไปก่อนนะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปีนปีนบันได จุดสีแดงๆในแผนที่นั่นก็โอ๊ยทำไมติดอะไรใครติด จุดสีแดงๆในแผนที่ก็คือพวก zombie เนี่ยนะครับผม โอเค วันนี้ งงงทางงงทาง ในแผนที่นี้เราต้องเอาแหวนไปทำลายนะฮะ เอาแหวนไปที่ภูเขาที่มันถูกสร้างขึ้นมา ไม่ยิงกูทำไมเนี่ย เออเอาเอานั่งเข้าไปยัดยัดเข้าไปยัดยัดเข้าไป ต้องบอกก่อนว่านี้ผมอยู่ในเซิร์ฟของเซิร์ฟฝรั่งนะครับ เป็นเซิร์ฟของถ้าจะไม่ผิด น่าจะเป็นของสเปนมั้งนะ เซิร์ฟเซิร์ฟเนี่ย ping ถามว่าเยอะไหม ก็ค่อนข้างสูงนะฮะ ประมาณสามร้อยกว่าแต่ถามว่าพอลื่นไหมฮะ ก็เนี่ยแหละฮะ เท่าเท่าเท่าเอ่อเท่าที่เห็นนะฮะ ก็ถือว่าลื่นใช้ได้นะ อืม ก็ก็แปลกเหมือนกัน แม้ว่า ping จะเยอะนะ ตอนนี้ฮะ เราจะไม่ต้องมาแล้วมันมาแล้วยิงเลยครับ ตืดโอ้ยมามามากันเป็นดอนเฮดเลย ไปแล้วกูไปแล้ว เอาฮะถ้าถ้าท่านเคยดูหนังนะก็จำได้ว่า ตอนนี้เป็นด่านที่แกนดาฟหนีตัวนั้นอะ ตัวโตๆใหญ่ๆอะเออตัวตัวที่ไม่มีดาบมีแส้วิ่งตามหลังกูมาแล้ว โอเคฮะจ้วงนะฮะ มีเท้าครับ มีเท้าเราก็ใส่เกียร์หมาได้ครับ อย่าบังกันฮะ อย่าบังกันฮะทำไร อย่ายิงเสา มึงอย่ายิงเสา ยิงเสาเดี๋ยวมันก็ทับกูอีกอะ เพราะผมเคยทีนึงไง วิ่งวิ่งกันอยู่เนี่ยแหละ แล้วพวกมันนะเสกยิงเสา ถ้าผมตาย อ๋อ แต่ รู้สึกเซิร์ฟนี้มันน่าจะเซตไว้ไม่ให้มัน ไม่ให้เสามันหล่นลงมานะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเวทมนต์ของแกรนดาฟนะครับ เราจะปลอดภัยอยู่ในนี้สักพักหนึ่งก่อนที่เราจะวิ่งต่อไป จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมล่ะสามสองหนึ่งหนึ่งไปไปไปแล้วไปแล้วจ้วงครับ ใส่ตีนหมาอีกรอบนะฮะ ตอนนี้เราจะเข้ามาในถ้ำ ถ้าจำได้ด่าน เออ ถ้ำนี้จะเป็นถ้ำที่แรงโกลัสยิงลูกธนู โอ้โห มันจะบังมอง มอง มองไม่เห็นทางเลย เป็นถ้ำที่แรงโกลัสยิงธนูใส่คนนะฮะ ใส่ ใส่ไม่ใส่พวกกอบบิน อย่า อย่าโดดไปครับ เราต้องช่วยป้องกันนะฮะ โอเค ไม่รู้ว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่นะฮะ ยิงไปครับ อื้อหือ เรียกกันได้ว่าลั่นหูกันเลยทีเดียวนะฮะ มันไปได้อย่างนี้
Cojo de verdad, tío.
จำยังอะ จำยัง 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 จำตอนไหนอะถึง ถึง ถึงแล้ว ถึง จำยัง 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 บอกกูด้วย
Stay, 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 stay.
โอ้ no ทำไมพวกมันใจถึงกันจังวะ
Now, now.
ถึง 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 ถึงช่วงจำแล้วใช่ไหม
No, jump.
อึ๊ด โอ้ย รอดด้วย โอเค ไป ไป Let's go Let's go
Ahora tú, para el puente.
นี่เรามาถึงจุดแกนดาฟ
Me tenéis que
ที่แกนดาฟใช้ไม้เท้านะฮะ ปากไปไม่ให้ ไม่ให้ตัว ตัวนั้นอะ ตัวที่มีดาบอะ เออ ผ่านมา ใช่ ถ้าเคย ถ้าเคยดูหนังก็ ก็น่าจะจำกันได้นะครับ โอเค เฮ้ย ยิงดิ ไอ้เชี่ย ภารกิจกูเจ๊งอีกแล้วเนี่ย กูยอมตายแล้วไอ้สอง อ่า อืม เริ่มใหม่ฮะ ท่านผู้ชมฮะ เราจะไม่ยอมแพ้กับการที่เราจะต้องพาแหวนไป ในฐานะเราเป็นโฟโดคนหนึ่งนะฮะ เป็น เป็นโฟโดที่จะ อ้าว แล้วไปทางไหนเนี่ย อ่ะ ทางนี้ ในฐานะที่เราเป็นโฟโดฮะ เราต้องทำลายแหวนให้ได้นะฮะ มืดอะ เปิดไฟ เปิดไฟ โอเค แล้วไม่มีใครเอาเหรียญเลยอะ เอาเหรียญดิ ไม่เอาเหรียญนะ
¡Ole! Se ha caído el...
เอาเหรียญไปดิ เอาเหรียญไป ไม่เอาเหรียญกู แล้วมันเอายังไงอะ ไม่รู้ กู กูไม่เอาด้วยละ ไปละ วิ่งละ
Los cojones al viento.
รู้สึกมันจะตามหลังมาแล้วนะ จุดสีแดงๆอะ
Serán fresquitos, ¿no ahora?
Mira, mira, de hecho, de hecho voy a ir a por el anillo, lo voy a tirar.
อ้าว เฮ้ย มันปิดทางอะเนี่ย
Hombre, no seas cabrón.
¿Cómo que no?
No, no, no puedo moverlo, pero igualmente.
เหลือเชื่อ ว่าโดนหลอก
Ahí hay un humano que voy a intentar coger.
โอเคเราไปทางนี้ครับ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะลังท้ายแล้ว
Jodido, que es diferente.
ไม่รู้ว่าจะรอด ไปได้หรือไม่นะฮะ
Sin el anillo puedes pasártelo, pero no se rompen los puentes de madera al final.
รู้สึกมีตาม ตูดมาตัวหนึ่ง
Y es un puto coñazo. Y el palo de Gandalf, tú,
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
¿para qué es al final?
โอ้สิบวิอ่ะสิบวิมัน
El palo, el de Gandalf lo que hace es echar a los zombies para atrás, empujarlos para atrás.
จะประตูจะปิดแล้ว ถ้าทาง เราจะโดนทิ้งไหมฮะ
Y el de Saruman lo que hace es... Eh,
Pero solo está el de Gandalf en este mapa, creo.
ตายตายตาย
no, hay Gandalf y Saruman. Siempre sale uno u otro.
เอ้า
Y cuando está lo del puto puente en medio, y tiene que estar Gandalf en medio o algo así.
จริงดิ เดินตกแมป
Sí, salen,
โอเค วันนี้เราจะไม่ให้เหรียญมันผ่านไป ได้แล้วงานนี้
salen arriba cuando salen.
ทำอะไรกัน
A veces no se rompen las puertas.
ต้องเขานี่ดิ ยืนทำหาแสงอะไรกัน ฮะ อันนี้ก็ยืนติดกันอยู่นั่นแหละ อ่า แล้วแต่เลย ไปละ โดดขึ้นนี่ โดดขึ้นนี่ ไปฮะ เราต้องไล่ล่าแหวน เนื่องจากพวกฟาโดหรือพวกแกนดาฟมันทิ้งเราไว้นะฮะ เราจะกลับมาเป็นกอบบินไล่ล่ามันอีกรอบหนึ่ง แหวนของข้าอยู่ไหน เอาแหวนมาไอ้น้องเอ้ย มันหยุดทำไมวะนะ ก็เนื่องจากนี้เป็นเซิร์ฟ
Adiós.
ฝรั่งนะครับ ก็จะมีค่อนข้าง พวกมันจะค่อนข้างที่จะไวๆกันนะ
Humanos se unen al equipo. Bien.
นะครับ เขาเหมือนตาหลิวต้องหลิวตาตามฮะ โดดทำไมวะเดินอ้อมก็เดินอ้อมก็ได้นี่ว่า
No sé, hasta que no pasa
โอเคฮะตอนนี้เราปล่อยมันไปก่อนนะ
O sea que es una
เพราะเราไม่สามารถเข้าไปในวงแหวนนั้นได้นะครับ
Como mucho lo que puedo intentar quedarte ahí.
เดี๋ยวไงไปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวมันก็เด้ง มันก็ต้องเด้งกลับมาที่เดิมอะฮะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กดวิ่งไปครับ เดี๋ยวเด้งกลับมาใหม่ฮะ หืม อันนี้มัน
Otro ruso.
เมื่อกี้มัน มัน มันลักไก่เหรอวะ
Y después yo de vacaciones los cabrones, ¿eh?
ถามว่า ถามว่าโดด โดดตรงนี้เนี่ย โดดไม่ได้นะ มันจะติด
Sí,
เหมือน มันเซตไว้ไม่ให้เราโดดข้ามไป มันเคยมีอยู่สมัยก่อนนะฮะ มันสามารถที่จะโดดข้ามมาได้เลย
Sí que sí.
ซึ่งมันก็ขี้โกงมาก มันเลยปรับทุกๆเซิร์ฟให้เป็นอย่างนั้นนะ โอ้ย shit โอ้ลำบากอะโดดไม่ได้แน่เลย เอาฮะ เราจะยืนดูคุมเชิงกันไปก่อนนะฮะ
Está porque no lo veo.
Vale, se apañado,
Vamos
โอ้
Sí.
ตกใจ โอ้ขนาดอยู่เฉยๆไม่ไม่งั้นจะเอาอะ คิดดูคนนี้มันโหดร้ายแค่ไหนอะ เราเป็นเพียงแค่กรอบบินหรือเราเป็นแค่ออกตัวเล็กๆตัวหนึ่ง อย่าอย่ายิงสิเพื่อนเราเราเราก็เคยเป็นเพื่อนนายนะ ตอนนั้นเรายังวิ่งเคียงข้างกันอยู่เลย ทีนี้นายมาหานายหันมายิงเราแล้วนี่ครับโอกาสมาแล้วครับ วิ่งฝ่าเบอร์ ฝ่าไม่ได้มัน วิ่งฝ่าไฟไม่ได้
Jump now, jump now.
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องมาอยู่ที่ประตูนี้ฮะ
Qué puto.
เพื่อเข้า มิติแห่งกาลเวลาครับ ข้ามไปอีก
Qué mancada.
เอานะ น่าจะจำมันได้นะเป็นฉากที่โฟโดกระโดดอ่ะประตูเปิดละ
Buena suerte.
โอเคฮะ อันนี้เป็นฉากที่เราตายเมื่อกี้นี้นะครับผมพยายามจะฆ่าตัวตายแต่ก็ข้ามตัวตายไม่สำเร็จนะฮะ เรียบร้อยครับโอ้โหอีกนิดเดียว ไม่เป็นไรเรากลับมาใหม่อีกรอบฮะ
Sin Gandalf.
เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จฮะ เรียบร้อยครับไม่มีใครเหลือรอดไม่จะไม่มีใครเป็นผู้รอดชีวิต
Claro.
<laughs>
Sí, tío.
No survive
Nope.
today โอเคฮะวิ่งต่อครับ ประตูไหนออกไปครับไปด้านนี้ดีกว่า ค่อนข้างที่แบบนี้ทุกคนแม่งหน้าตาเหมือนกันหมดเลย อุ๊ยแหลกแหลกแหลก โอเคครับผม ก็ได้กลับมาจากอาการเมื่อกี้แล้วนะฮะ เนื่องจากเมื่อกี้รู้สึกว่ามีข้างบ้านฮะโหลดบิดฮะ
Luego lo vigilo.
ดึงบิดผมไปหมดเลยฮะ
Vuelvo a hacer lo baneo directamente.
เน็ตเน็ตไปหมด
No, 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 al revés, al revés.
โอเคฮะเดี๋ยวเราตัวนี้เดี๋ยวเราเป็นผีไปก่อนนะไปดูฮะ
Gracias.
การวิ่งของหมู่เหล่า zombie หรือเหล่ากอบบินทั้งหลายแหล่นะฮะ
Now I'm stuck. Yeah,
ผมวิ่งกันอย่างเป็นที่เป็นทางมากครับกับผู้เหลือ อุ้ยตกใจ เหลือฮะเหลือโฟโดฮะโฟโดแกนดาฟและ และและใครวะลืมละแป๊บนึงนึกก่อน โฟโดแกนดาฟ เอลอะไอเอลมันชื่อ ลืมลืมลืมมันเถอะครับมันจำชื่อไม่ได้ละ โอเคครับเหลือสามตัวครับตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะมันแสงสว่างผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะ เราจะมา คอยเชียร์กันนะครับว่าสามผู้รอดชีวิตนี้จะเอาตัวรอดจาก ฝูงเหล่า zombie หรือว่าเหล่าเอ่อออกออกและกอบบิน ไปได้หรือไม่นะฮะ
Ni bastón ni anillo, ¿no?
ไปแล้วครับ วิ่งอ๋อ zombie ก็มาแล้วทันทัน ท่วงทีครับ
Nada de nada.
ตามมาติดๆนะฮะเรามาจังหวะนี้ครับเรา
Esto es en
ใครตกไปวะ
Casi casi no llevan ni humanos.
โอ้โหอ้าวครับ
Son solo tres.
ไปแล้วครับ ไปหนึ่งครับ เหลือสองครับ อือหือศพตกกันไปอีก นะความพยายามของ zombie ค่อนข้างที่จะมั่นใจสูงนะฮะ
Mentira, ahora dos. <laughs>
ตัวนี้ก็ทาง zombie ได้แต่ จุดจดจนจ้องนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้ผมเลยฮะมีมีอาการแก๊สในท้องเยอะนะครับ โอเค ตอนนี้
No entiendo por qué
ต้องรอให้เสาโยก
tira, tío.
ให้ให้มาถึงจุดหนึ่งก่อนนะ แล้วพวก zombie มันจะโดดเข้ามาได้ครับ ไกลนะดูมันครับ ถอยหลังถอย เดินหน้าถอยหลังถอยหลัง มันจะทำอะไร โอ้โห มาแล้ว มาโดดมา ปั๊บ ไปไหนของมันอะความหวังครับ ในการที่จะรักษาแหวนเอาไว้ เหลือเพียง โอ้โห สภาพนี้ไม่น่ารอดครับ ท่านผู้ชม เหลือหนึ่งเดียวครับ confirm ครับว่าไม่น่ารอดอย่างแน่นอน
Si es posible tapar uno que queda.
วิ อ่าโอเค ยังไงก็ตายฮะ โดดยังไงว่าแล้ว
Ya murió ella.
<laughs>
Está solo.
เดี๋ยวโดดตามไปทำไมวะ
Sí.
อ้าวจบไปแล้วนะครับ ก็โอเคฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับ แล้วเจอกันครับ